ชายคนนี้ได้ทำสิ่งที่เสียสละที่สุดเพื่อเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง เธอสูญเสียแม่ตั้งแต่วันเกิด แม่จากไปตอนคลอดเธอ และตั้งแต่นั้นมา เธอเติบโตมากับคุณยายที่หาเลี้ยงชีพด้วยการขอทาน ชายคนนี้นึกถึงลูกสาวของตัวเองที่อยู่บ้านเกิด เขาจึงตัดสินใจช่วยเหลือครอบครัวนี้ โดยเช่าบ้านให้พวกเธออยู่ แต่ไม่กี่ปีต่อมา คุณยายก็จากไปเพราะป่วย เด็กหญิงจึงต้องอยู่ตามลำพัง ชายคนนั้นเริ่มดูแลเธอเองอย่างเต็มที่ ให้เธอมีทุกอย่างที่ต้องใช้สำหรับการเรียน จนวันหนึ่ง ป้าของเด็กหญิงโผล่มาและพาตัวเธอไป ชายคนนั้นทำอะไรไม่ได้ แม้จะเสียใจมาก ไม่นาน ป้าก็พาเธอกลับมาอีกครั้ง เพราะเด็กหญิงล้มป่วย ชายคนนั้นรีบพาเธอส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่าเธอขาดสารอาหารอย่างหนัก เขาจึงซื้อรองเท้าใหม่ อาหารดีๆ และของจำเป็นให้เธอ นับแต่นั้นมาโดยความยินยอมของครอบครัว เด็กหญิงก็กลายเป็นลูกบุญธรรมของเขาอย่างเป็นทางการ กดไลค์และกดติดตาม หากคุณหวังว่าเธอจะเติบโตอย่างแข็งแรงและมีความสุข